ตายนะ ลงเห็นยัง ก็ มาผิดงานครับ ตายนั่นนะ
มาเป็นงาน
ส้มส้มส้ม ยับแมันไปจูนตู้เพิ่นตัวนี้ ถอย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 
ว่า จี พี เอส มันบ่อยตรงไปอีก
ผิดงานวะ
ตรงตรงไป
ท้ายเพิ่นตู้เพิ่นนะเพิ่น ตั้งย่างดีว่าแม่น ว่าแม่นเพิ่นสิให้จูนครับแท้เพิ่นจงใส่เพิ่นสิฉลองปีใหม่ตัวนี้ เอาล่ะ ดีครับ อัน ว่านผมเข้าไปโล่งน้ำมันไหม
ตอนนั้น
เพิ่นเฮ็ดหยังมา
เครื่องหมู่บ้านเพิ่น เครื่องกองทุน
ว่าแม่น ว่าแม่นของพี่หันยิบแม่นยางลงรถ ยิบแม่นได้จูนของเพิ่น นี่
ผมบนต่อได้นี่
มันต่อป่ะ
ไปซื้อนั่นครับ
โอ้ใส่เฮ็ดหยังอันนี้พี่ใส่คอตัวเก่าเนาะ
ว่าจะให้มาต่อให้นำ ครับ
หรือคอดไหม
ได้ได้บ่คอดตัวเนี่ย
ถอนไหมบ่คัน
ผมซื้อมาเข้าไปจูนกับจูนแบบจูนแบบตั้งค่านะ
ครับ
จูนแบบตั้งค่ากับมันก็เลย เสียงมันบ่ได้ ผมก็ใส่ผมก็ใส่เป็นเป็นไอ้อิหยังล่ะไอ้
เสียง ครับ
นี่ล็อก แล้วก็ขายผมขายออกไป
ขายไป
ขายออกไปเลยล่ะ อีคิว
ขาย
พวกนั้นล็อกพวกมิกขายออกเบิดผมเลยซื้อมิกตัวนี้ผมซื้อมาใหม่
ก็เลยซื้อคอร์ดไหม
บ่คอดบ่ได้ซื้อคอดตัวนี้ผมซื้อมาแล้วแต่โดน
อ๋อ
ผมเพราะว่ามันใส่
เราก็ก็เลยซื้อมิกดีตอนไหม
ครับ
อันนี้พี่ใส่คอร์ดตัวใดใส่คอร์ด
ตัวนี้นะครับ
เอาตัวนี้นะ
ครับมันได้ได้บ่ครับตัวนี้
เดี๋ยวแล้วแต่พี่เด้
ตัวนี้ละได้บ่มันได้บ่
ให้ผมเฮ็ดผมก็เฮ็ดได้ก็ล่ะ
<laughs>
<laughs> กันบ่อยากเสียเงินเติมก็ใส่ตัวนี้ก็ได้
เอาตัวนี้ก่อนครับ
เพราะว่าเราซื้อแอมป์ซื้อหยังแล้ว เอาเลยสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ ก็ด้านหน้าผมที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่นะครับเป็นชุดลำโพง
สามตัวล่าง
ชุดลำโพงของพี่
แถมติดตัวเดียวตัวบน
บ่ติดแม่นบ่ครับ อ่าเป็นชุดระบบเสียงบ้านๆนะครับวันนี้
เอาเอาไขควงมั้งล่ะ
วันนี้เรามาทำ preset ของระบบเสียงชุดนี้นะครับจากเท่าที่เห็นนะครับ
ไขควงไขควง
ก็ตอนนี้ตรวจเช็คได้ว่า ตรวจเช็คได้ว่า มันบ่ดังหรอครับพี่
ว่าดัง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 ตัวเดียวตัวบน
บ่ดังเลย ดังด้วยตัวบน โอเค
ผมไปเอามาหมู่บ้าน ผมต่ออาจารย์ผมต่อให้
อ๋อ อันนี้ตู้ยังนี่พี่
สี่พัน
อ๋อบีพัน
ครับปากสิบแปด
บีพันสิบแปดนิ้วนะครับ ข้างบนเป็นปาก ปาก หล่อไม้แม่นป่ะครับ ปากหล่อที่เป็นไม้นะครับแล้วก็เป็นสิบสองนิ้วอยู่ด้านบน แล้วก็มีแหลมจรวดอยู่ตรงกลางนะครับ เอ ก็ใส่ดอกด้านหลังนะครับมาดูด้านข้างนะครับ เบิ้ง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 ข้าง มานี่ ข้างบนเล่น ข้างบนเสียงกลางเราเล่นสี่โอห์มนะครับส่วนข้างล่างเล่นสองโอห์มนะครับดูนะครับ นี่ นี่มาจากแอมนะครับ อันนี้คือข้างละสี่ดอกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู power amp ว่า power amp ใช้อะไร ทำไมโหลดได้สองโอห์มมานี่มานี่ power amp ส่วนตรงนี้เป็นแอมนะครับทั้งระบบเนี่ยใช้ power amp สองแท่น นี่ครับ แอมตัวเก่งของพวกเรานะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ LD สิบสี่ ครับ ตอนนี้ ขับข้างละ สี่ดอกนะครับทั้งหมดแปดดอกก็ระบบนี้ใช้แอมเบสหนึ่งแท่นนะครับ แล้วก็ แอมตัวนี้เป็น เป็นแอมหม้อแปลงนะครับเป็น Class เอ บี bit ไอ หม้อแปลงหนึ่งลูก ใช้หม้อแปลงเกรดเดียวกันกับ ตัว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับแต่ว่ามีหนึ่งลูก นะฮะส่วน cross แล้วก็ mix ก็เป็นดิจิตอลหมดแล้วครับส่วนปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟก็จะเป็นแบบนี้ครับ ปลั๊กไฟมาจากร้าน BOTH Audio Technic นะครับ นี่นะฮะวันนี้เรามาฟังว่า power amp มันจะดังยังไงแล้วก็ มันจะพื้นสะเทือนอย่างที่ขี้คุยไว้ไหม วันนี้ได้รู้กันครับเดี๋ยวขอเวลาทำแป๊บหนึ่งครับพอละ พอแล้ว ฮะ
อยากกินอะไรอยากไปที่ไหนไม่มีเวลา
ไหนพี่จำเสียงเก่าได้ป่ะ
ขออาสาเย็นนี้ฉันว่างพอดี
ว่า มาใหม่
ฉลองเต็มที่จัดไปคืนนี้เธอไม่ต้อง
เออ อันนี้ขาเก่า ว่าท่านได้เห็นหยัง
กา ร
ก่อนมาเฮ็ด
เมาแล้วกลับไปนอนบ้านฉันก็ได้
ขาเก่า เสียงเก่า
ฉันพอเข้าใจอาการคล้ายๆเหมือนฉันเคยเป็น แต่เก็บ เป็นความลับ รู้แค่เพียง
นี่เสียงไหม
อย่าบอกแฟนเรานะว่าวันนี้นี้มาเที่ยวกับเธอ เดี๋ยวมันจะมาเจอตอนที่เราเมาแล้วจะวุ่นวายฉันจะปิดเครื่องนี้ไม่ไลน์ไม่โพสต์แล้วไม่รับสาย
นี่เสียงไหม
วันนี้ขอเมาไม้ แล้วออฟไลน์ไปเลย
บ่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  เน็ตเก้าเน็ตเก้า
เบื่อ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  ฉันโคตรจะเบื่อความรักที่มันไม่ได้ดังใจ มีแฟนเหมือนไม่มีไม่ดีไม่ได้
อันนี้อันไม่
ขออาสาเย็นนี้ฉันว่างพอดี
มันเห็นอยู่มันเห็นเจ้านี่นั่นแหละกับพุ่นอ่ะ
ฉันลองเต็มที่จัดไปคืนนี้ทำไมต้องจ่าย เมาแล้วกลับไปนอนบ้านฉันก็ได้ ฉันพอเข้าใจอาการคล้ายๆมันฉันเคยเป็น แต่เก็บ
มีเสียงไหมครับ
เป็นความลับรู้แค่เพียง
แล้วระบา
เช็ค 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 หนึ่งสอง เช็ค เช็คเช็คเช็ค one two เช็ค ได้อยู่ครับเช็คเช็ค เช็ค one two เช็คเช็ค one two หนึ่งสองสาม one two สามสี่สามสี่ two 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 ครับ two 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 เช็ค เช็คเช็ค one two two เช็คเช็คเช็ค เช็คเช็ค เช็ค one.